สอแสงทองการช่างสวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านพีโน่พหลโยธินรังสิตหลังนี้เลย โอเคนะครับ หลังนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นหลังที่หลังที่เท่าไหร่แล้วล่ะ หลายหลังแล้วต้องบอกงี้ไม่ต่ำกว่า หกเจ็ด หลังแล้วนะครับ โครงการนี้นะครับที่เราเข้ามาต่อเติมนะครับ หลังนี้ก็เป็นเหมือนหลังอื่นๆนะครับ รับการต่อเติมหน้าบ้านแล้วก็ห้องครัวหลังบ้านนะครับ หลังคาหน้าบ้านจะเป็นหลังคาแบบแขวนนะครับ แบบแขวน เนื่องจากนะครับทางโครงการของพีโน่โครงการนี้นะฮะเขาบังคับให้ต้องเป็นหลังคาแบบนี้เท่านั้น ใช้เหล็กแบบนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ใช้แผ่นเมทัลชีทแต่แผ่นเมทัลชีทเนี่ยเลือกได้ว่าจะกุฉนวนด้วย พี อี หรือ พี ยู นะครับอ่าแต่โครงหลังคาจะต้องเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทั้งโครงการนะครับอ่ะหันมาฝั่งนี้ เห็นไหมฮะฝั่งนี้เขาทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบแขวนเหมือนกันหมดเลยนะทั้งโครงการก็คือหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นหลังคาแบบแขวนเหมือนกันหมดทุกหลังนะครับ เนื่องจากทางโครงการเนี่ยเขาบังคับอย่างที่ผมบอกนะครับเขามีแบบมีอะไรมาให้หมดเลยนะครับ เราจะเป็นต้องขึ้นแบบนี้เนาะอ่ะแล้วก็ต้องบอกว่าของสอแสงทองเนี่ยพิเศษกว่าหลังอื่นๆนะครับ ก็เรียกว่าใช้เหล็กใหญ่กว่าแล้วกันนะครับ มันจะได้โชว์หน้าเหล็กให้อ่าเต็มกว่าสวยกว่านะครับ แต่บางหลังก็ใช้เหล็กเท่าเท่ากับของเราก็มีนะ แต่บางหลังก็เล็กกว่าก็มี อันนี้ก็อ่าถ้าใครอยู่หมู่บ้านนี้ก็อาจจะเห็นนะครับ ดูจากด้านข้างนะครับ จะเห็นเหล็กนะ เหล็กกลมเลยเห็นไหมครับ ยึดกับตัวบ้านเลย ยึดกับตัวบ้านเลยนะครับครับห้อยลงมาเหล็กที่ยึดกับตัวบ้านเนี่ยจะมีทั้งหมดสามเส้นนะ ทางโครงการเขาบังคับนะครับ ต้องมีสามจุดนะครับอ่าประมาณนี้เนาะตอนนี้นะครับเราก็ทาสีกันสนิมเรียบร้อยแล้วนะ ก็เหลือแต่เก็บสีดำนะครับ เราก็จะค่อยๆเก็บไปนะครับ ช่างสีของเราตอนนี้ก็กำลังนี่แบกไม้อยู่นะครับ เสื้อแดงเป็นช่างสีนะ ก็ช่างเขาก็ค่อยๆเก็บไปทีละนิดนะครับ เราเอาช่างเฉพาะทางเข้ามาทำงานเนาะนะครับอ่ะมาดูข้างล่างกันต่อเลยอ่ะใต้ท้องหลังคา อย่างที่ผมบอกว่าเลือกฉนวนได้เป็น พี อี หรือ พี ยู นะครับ หลังนี้ใช้เป็น พี ยู โฟมนะครับ เป็นโฟมหนาท้องเรียบนะครับ ท้องเรียบก็ลดเสียงดังนะครับ แล้วก็กันความร้อนเพิ่มมากขึ้นนะ ต้องบอกว่าฉนวนหนาเนี่ยเขาจะอ่าช่วยในการลดความร้อนนะครับ ได้มากกว่าฉนวนบางนะ ฉนวนหนาฉนวนบางเราทำได้หมดนะครับนะครับ ขึ้นอยู่กับราคา ยกตัวอย่างอย่างหลังนี้นี่ อันนี้คือฉนวนบางนะครับ ผมจะซูมให้ดูนี่คือฉนวนบาง ฉนวนมันจะเป็นลอนนะครับ แต่ของเราก็เป็นฉนวนหนานะครับ ท้องจะเรียบนะครับ จะไม่เป็นลอน วิ่งแปเราวิ่งแปเหมือนเดิมเลยเหล็กแปคู่นะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ความสวยงามนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเขามีแบบมาให้เนาะก็ อ่าแปเราก็ใช้ได้หลายแบบนะครับจะเป็นแปเดี่ยวเหมือนหลังสักครู่เมื่อกี้นี่แปเดี่ยวก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแปคู่ก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับแปคู่ก็จะมีลวดลายเพิ่มขึ้นเนาะ พิเศษตรงนี้นะครับก็ใส่เป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับ รางน้ำสแตนเลสจะอยู่ข้างบนนี้ตรงร่องเลยนะครับแต่เห็นไหมครับเป็นสีเงินเงินส่วนตรงนี้ทาสีดำแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับช่างเขาก็ อ่าค่อยๆทาไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าไม่ใส่รางน้ำได้ไหมไม่ใส่รางน้ำก็ได้นะครับบางหลังผมก็ไม่ได้ใส่รางน้ำเนาะอันนี้แล้วแต่เจ้าของบ้านนะครับถ้าใส่รางน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบที่ผมทำตรงรูนี้นะครับตรงกรวยรางน้ำตรงนี้ก็จะห้อยด้วยโซ่นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง เนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับหลังคาคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปดูในบ้านอีกนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ อ่ะมาที่ประตูหน้าบ้านเลยตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าเหล็กดัดนะครับเป็นเหล็กดัดก็ลายเหล็กดัดก็เลือกได้เลยนะครับสีเหล็กดัดก็เลือกได้นะครับ หลังนี้เจ้าของบ้านใช้เป็นสีขาวนะครับเหล็กดัดสีขาวก็ตัดกับสีดำ นะครับแต่ถ้าเอาเป็นสีดำเข้ากับเฟมิเนียมก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับอันนี้เราไม่ว่ากัน นะครับส่วนลายเหล็กดัดหลังนี้ก็ใช้เป็นอบขาวล้วนนะครับอบขาวล้วนก็สวยนะผมมองว่าบางทีเนี่ยถ้าเราทาสีพวกผีเสื้อพวกดอกไม้ใบไม้เนี่ยทาหลายๆสีผมว่ามันก็จะดูแบบ ลิเกหรือเปล่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะอันนี้เราไม่อคตินะฮะเพราะว่า ถ้าคุณชอบเราก็ว่าไม่ได้นะ อ่ะสีขาวล้วนก็สวยนะครับแต่บางหลังอย่างที่ผมเคยถ่ายไปพวกใบไม้นะครับพวกผีเสื้ออะไรพวกนี้พวกดอกไม้เนี่ยเขาก็จะมีสีม่วงสีเขียวสีทองนะครับทาได้เหมือนกันนะครับ อ่ะเข้ามาดูในบ้าน ตอนนี้ก็ เป็นห้องครัวหลังบ้านนะครับแต่เป็นหลังมุมแต่หลังมุมตรงนี้ไม่มีพื้นที่ด้านข้างนะครับเราจึงต้องเดินผ่านตัวบ้านตัวบ้านก็โปรเทคด้วยผ้าใบ นะครับเราปูผ้าใบเต็มเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราทำเสร็จเนี่ยเวลาออกเราก็ต้องทำความสะอาดให้เจ้าของบ้านนะครับผ้าใบก็ช่วยนะครับลดความเสี่ยงได้เป็นอย่างดี อ่ะมาดูเหล็กดัดฝั่งนี้นะครับเหล็กดัดตรงนี้ก็ อ่าขึ้นเรียบร้อยนะครับมุ้งลวดเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็มีการซีลพลาสติกไว้ จริงๆอ่ะเราซีลได้เฉพาะบางบานนะเนื่องจากนะครับ งานเหล็กดัดเนี่ยเราเสร็จไวนะครับแต่งานก่อสร้างของเราเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานะครับเหล็กดัดจึงต้องมาติดก่อนนะครับตรงนี้เราก็ต้องโปรเทคไว้ บางบางอันเราก็ยังไม่ติดนะยังอยู่ใต้บันไดตรงนี้เราก็ยังไม่ได้ติดนะครับเนื่องจากอย่างที่ผมบอกถ้าเป็นประตูหลังนะครับของหมู่บ้านนี้นี่ประตูหลังก็จะเป็น ก็ต้องมีความเสี่ยงในการสกปรกเนาะเราจึงยังไม่ติดนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูห้องครัว ห้องครัวโอ้โหลมดีมากๆเลยอะนะครับถ้าถ้าใครได้ยินเสียงลมนะครับ ลมดีจริงๆเนื่องจากเป็นหัวมุมอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นห้องมุมตรงนี้นะครับแต่เป็นมุมที่ไม่มีพื้นที่ด้านข้าง เป็นมุมที่ติดกับรั้วเลยเขาเรียกว่ามุมกลับรถนะครับเป็นมุมกลับรถ ก็ตรงนี้เป็นช่องกลับรถนะอย่างที่ผมบอก ตรงนี้นะ อ่ะ ตรงนี้ก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรช่องลมเนาะนะครับเราจึง ทำเป็นระแนงนะครับอันนี้คือโครงระแนงเดี๋ยวต่อไปเราก็จะยิงระแนงนะครับยิงระแนงเพื่อที่จะทำให้เกิดอ่าความเป็นส่วนตัวนะครับแต่อากาศก็ยังถ่ายเทได้ดีอยู่เนาะ โอ้โหนี่เราเอาถังน้ำแขวนไว้เลยนะครับต้องบอกว่าพื้นที่เขาจำกัดจริงๆนะครับถังน้ำมันใบใหญ่มากๆเนี่ยเราเอาแขวนไว้กับหลังคาเลยนะฮะ แขวนไว้เลยนะครับเพราะว่าเราจะตึเราจะต้องปูกระเบื้องนะครับปูกระเบื้องทำพื้นที่นะครับถังน้ำนี่ก็ใครไปมาก็อาจจะตกใจว่าโอ้โหอะไรจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ นะครับอยู่บนหลังคาอ่ะ เรามาดูตรงนี้นะครับงานห้องครัวของเราอย่างที่ผมบอกนะครับ สอแสงทองได้รับการว่าจ้างห้องครัวหลังบ้านสำหรับทาวน์โฮมเนี่ยสองสเต็ปเนี่ยขายดีที่สุดแล้วไม่มีขายดีกว่านี้แล้ว ตรงนี้นะครับเป็นผนังเนาะแล้วเราก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยส่วนช่องว่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นประตูกระจกสไลด์มีมุ้งลวดด้วยนะ นะครับ ก็อยู่บริเวณนี้เลย เนาะ นะครับเดินออกไปได้แล้วก็สามารถเปิดประตูรับลมได้ปิดมุ้งลวดไว้ยุงไม่เข้านะครับอากาศถ่ายเทดีมาก ส่วนถังน้ำปั๊มน้ำก็จะอยู่ประมาณมุมนู้นนะครับตอนนี้ก็กำลังเอ่อ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรครับกำลังปูกระเบื้องเนาะ ทีนี้ทางโครงการนะครับเขาให้เว้นจอยนี่ให้เว้นจอยนะครับจากรั้วนะครับมีความห่าง ดูจากสายตาน่าจะประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับต้องบอกว่าเว้นมาเยอะเหลือเกินนะครับห้องครัวจึงแคบลง นะครับแต่ห้องครัวหลังนี้รู้สึกว่า จะไซส์พิเศษเนาะหลังบ้านเขาจะยาวกว่าปกตินะครับ นะครับถ้าเป็นบางหลังนะครับถ้าเป็นบางหลังเนี่ยความลึกตรงนี้จะให้ประมาณสองเมตร ถ้าโครงการบังคับเว้นสามสิบเซนก็จะเหลือเมตรเจ็ดสิบนะครับจะเล็กกว่านี้เยอะนะครับแต่หลังนี้นะครับหลังบ้านจะเป็นไซส์พิเศษเพราะว่าส่วนมากถ้าไซส์พิเศษเนี่ยจะติดกับรั้วโครงการเนี่ยอันนี้คือรั้วโครงการเห็นไหมฮะเป็น เป็นท่อนๆท่อนๆจะสูงกว่านะครับไม่ใช่รั้วร่วมนะถ้ารั้วร่วมระหว่างบ้านจะเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับรั้วร่วมระหว่างบ้านจะไม่สูงมากอ่ะดูอย่างนี้เลยอันนี้คือรั้วรั้วร่วมระหว่างบ้านอันนี้คือรั้วโครงการส่วนมากถ้าโครงการเขาขายเนี่ยถ้าเราจะเอาพื้นที่ส่วนเกินเนี่ยส่วนมากเราจะติดกับรั้วโครงการนะครับก็จะได้พื้นที่หลังบ้านกว้างกว่าแต่คุณก็ต้องเสียเงินค่าส่วนต่างต่อตารางวาเพิ่มขึ้นนะครับตามที่ดิน ดูหลังบ้านนะครับมีการเว้นจอยนะครับมีเว้นจอยมีช่องว่างเห็นไหมครับอันนี้โครงการแต่ละโครงการเนี่ยเขาจะกำหนดนะครับว่าให้เว้นเท่าไหร่นะครับบางโครงการไม่ต้องเว้นเลยก็มีนะครับบางโครงการต้องเว้นสิบเซนสิบห้าเซนยี่สิบเซนนะครับว่ากันไปแต่ตามกฎหมายต้องห้าสิบเซนแต่ถ้าห้าสิบเซนเนี่ย ส่วนมากทาวน์โฮมเนี่ยเขาให้พื้นที่นะครับ ระหว่างรั้วมาถึงตัวบ้านเนี่ยสองเมตร ถ้าเว้น ห้าสิบ เซนเหลือ มันก็จะเหลือเมตรห้าสิบ ทำเคาน์เตอร์ หกสิบ ก่อผนังอีก สิบ เซน ทางเดินคุณก็ไม่เหลือแล้วถูกไหม ดังนั้นบางทีไอ้ข้อบทกฎหมายเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ คุณอย่าเอามา ซีเรียสนะครับ ว่าซื้อทาวน์โฮมต่อเติมไม่ได้นะครับ ไปถามนิติบุคคลก่อน ไปถามเซลล์ก่อนว่าโครงการนี้เขาระบุว่าจะต้องเว้นจากรั้วกี่เซนนะครับ โครงการเขาจะใช้ ข้อบังคับพิเศษนะครับ ในการต่อเติมนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เรามาดูเคาน์เตอร์กันดีกว่า เคาน์เตอร์เป็นตัว L นะครับ ฝั่งนี้ที่เป็นสีดำก็ อ่าเป็นตรง hood ดูดควันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานเนาะ อันนี้เราขึ้นแบบไว้เรียบร้อยนะครับ มีเหล็กฝังข้างในหมดนะครับ ส่วนพอเราเทเคาน์เตอร์เนี่ย คุณดูความ ความหนาสิ เราเทหนามากเลยนะครับ นี่ ผมเอามือทาบไปดูนี่ความหนา นะครับ ของปูนนะที่เราเทจากอิฐขึ้นมาเนี่ยหนามากนะครับ นะครับ นะครับ ก็เทหนามากเลยประมาณนี้ อ่า โอเคนะ เคาน์เตอร์ประมาณนี้ เอาฝนตกแล้วครับ นี่ฝนปล่อยๆ ถ้าใครได้ยินเสียงนะครับ นี่เป็นหลังคาเมทัลชีทมีฉนวนนะ ผมบอกให้เลยว่าถ้า เป็นแบบนี้เราไม่มีฝ้าเนี่ย เวลาฝนตกเม็ดใหญ่ๆมาเสียงดังมากๆเลยนะครับ แต่หลังนี้เราจะทำฝ้าฉาบเรียบนะครับ พอทำฝ้าเสร็จเวลาฝนตกก็จะแทบไม่มีเสียงเลย ต้องบอกงี้แทบไม่มีเสียงเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทาวน์โฮมส่วนมากเนี่ยเขามุงด้วยเมทัลชีทกันเกือบหมดแล้วนะครับ แล้วเขาก็ใช้ฝ้าในการเก็บเสียงนะครับ เนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครัวสองสเต็ปประมาณนี้นะครับ สวยงาม วันนี้ถ่ายเองถือเองเลยนะ <laughs> โอเค อ่ะเหล็กดัดนะครับ ดูอีกรอบเนาะ ทีนี้ผมบอกนิดนึง ผมเคยพูดไปแล้วหลายต่อหลายคลิปนะครับ ว่าบ้านใครเนี่ยอยู่ติดกับรั้วโครงการ ไม่ว่าจะหลังบ้านติดหรือบ้านหัวมุมติดกับรั้วโครงการ นะครับ แนะนำให้ติดเหล็กดัดเถอะนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ของทรัพย์สินของท่านนะครับ แล้วก็ของท่านเวลาอยู่อาศัย เนื่องจากอะไร เนื่องจากโจรผู้ร้ายเนี่ยเขาสามารถปีนได้เลยนะ เนี่ยคุณดูสิ อ่ะดูจากบ้านนี้เป็นตัวอย่างก็ได้ คุณเห็นรั้วไหม พอเขาปีนข้ามรั้วได้เสร็จเขาก็ปีนขึ้นหลังคา ขึ้นหลังคาเสร็จก็เข้าทางหน้าต่าง นะ ส่วนมากเนี่ยเขาจะติดเหล็กดัดกันหมดเลย ถ้าบ้านใครติดรั้วโครงการเนี่ยเนี่ยเข้าทางหน้าต่างได้เห็นไหม เขาปีนข้ามรั้วขึ้นหลังคาเข้าทางหน้าต่างได้เลย นะครับ แนะนำติดเถอะนะครับ ส่วนลูกค้าผมอันนี้ก็ ไม่ต้องแนะนำนะครับ ลูกค้ารู้รู้ตัวเองนะครับ ติดเลยนะครับ ลูกค้าติดเองเลยนะ โอเคนะครับ ลูกค้าติดทุกบานเลยนะครับ หลังนี้ ก็ ลองดูนะครับ เพราะว่าถ้าลูกค้าตกลงต่อเติมนะครับ ถ้าเป็นเซตก็มีเหล็กดัดนะครับ มีหลังคาหน้าบ้าน แล้วก็มีห้องครัวหลังบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็จัดโปรโมชั่นนะครับ มีส่วนลดให้นะครับ สอบถามทางแอดมิน หรือสอบถามทาง project planner ได้เลยนะครับ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้ายังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะที่นี้เนาะ ถ้าใครสนใจต่อเติมก็ add ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ at stcon นะครับ ไอ ดี ไลน์จะแปะอยู่ในหน้า YouTube ในหน้า Facebook นะครับ ทุกช่องทางเลย แอด ไอ ดี เท่านั้นนะครับ แอดเบอร์ไม่ติดเนาะ อ้าว ไปกันก่อนแล้ว สวัสดีครับ